เอาแล้วครับ ตอนนี้ ไม่มีผ้าห่ม เอาอะไรมาห่มเนี่ย
กระดาษ
กระดาษเหรอ
พวกเราไม่มีผ้าห่ม
เราไม่มีผ้าห่ม
แล้วก็เลยเก็บกระดาษไปเลย
เออชีวิตมันลำบากทั้งนั้นเลยเหรอลูก อ่ะลูกละ
นะ พวกเรา โอ้ย
มันเป็นยังไง ชีวิตมันลำบากขนาดนั้นเลย
ฉันไม่มีผ้าหรอก
อุ้ย
ไม่มีผ้าทุกวัน
อุ้ย น่าสงสารจัง ชีวิตน่าสงสารจังเลย โอ้ย นอนจ่องหนาแล้ว
เอ้ยเอาว่าเถอะ
เอาห่มกันดีห่มกันดีๆเอา มันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
ได้ค่ะ
มันหนาวมากไหม
หนาวมาก
อุ้ยหนาวมาก ปิดพัดลมไหม
ไม่จะมาด้าน
อืม เดี๋ยวมันร้อน
นอนกันนอนจำลงใช้ผ้าเลยนะ
เออเออห่มห่มผ้าห่มผ้าเออห่มผ้า
อ่า
ระวังดินสอแทงตากันเด้อดินสอนะ
โอเคดินสอหน่อยมันจะจิ้มตา
เออเก็บเก็บดินสอไว้ก่อนเร็ว เออ เก็บไว้บนหัวนอนนะ เออเก็บไว้เก็บไว้เอานอนนอนนอนที่นอน
ใช้ชีวิตลำบากมากดาคาตา
อืม
เอ้ย
มันไม่โดนฉัน
เอาตอนนี้รับบทเป็น คนนอนไม่มีผ้าห่มแล้ว อารมณ์เลย
เลยเลย
เอานอนทับหมูเด้งนะอืมนอนทับหมูเด้งนะ หมูเด้งก็นอนด้วยนะ
หนาว
มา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 หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
เราใช้ชีวิตลำบากมาก
เออใช้ชีวิตลำบากมาก
เฮ้ย
อะไรนะ ใช้ชีวิตลำบากมากเลยเหรอโอ้ย
อย่าไปอย่า อย่า
ลำบากอย่างปะนั้นชีวิต
นั่นแหละนี่ก็ได้ กล้วยนะไม่ต้องหบเอาไปเอาไปเอา
เฮ้ย
นอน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 
ไปเอาไป เราติดกับแล้วนะ
โอ้ครับตอนนี้เป็นการติดเกาะนะครับ เราเจอคนติดเกาะสองคน ตอนนี้เรากำลังเข้าช่วยเหลือ โดยการให้เขานอนห่มผ้าด้วยโฟม แล้วผมก็จะบินกลับบ้าน
ใช่
แล้วก็รอให้ใครมาช่วยไม่รู้
ถ้าคนแล้วให้ทหารมาส่งเรา
ใช่แล้วก็ให้
เพราะ
อาหารมาส่งเรา
มาช่วย
เพราะว่าผมจะทิ้งเขาไว้อย่างนี้ เพราะเขาดื้อเกินสองคน ไปนอนเลยนอนบนติดบนเกาะ เดี๋ยวให้ทหารมาช่วย อ่ะนอน โอ้ย ตอนนี้เขาหนาวมาก อากาศมันเย็นอยู่กลางทะเล ทะเลมีคลื่น คลื่นแรงมาก สู้ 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 คลื่นแรงมากเลยตอนนี้เขากำลังห่มผ้า
อะไรนะ
เขาได้ใส่เสื้อนาโนอายุเจ็ดปี เป็นเสื้อที่สวย สามารถสั่งได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะสามารถสั่งได้นะครับ อืม อืม อืม
เอาพวกเราคิดอ่อนแล้ว
พวกเราตอนเช้าแล้วพวกเราไปหาของกินกันไหม
หาของกินแล้ว
โอเค
ตอนตอนเช้า
ไปไปหาของกินเนาะ และนี่คือ อาหารที่เขากักตุนไว้หนึ่งปี มีข้าวโพดกับแตงกวา <laughs> จะมาอวยอะไรมานี่เร็ว
ไม่มีเลย
มานี่มานี่
นี่ไงใช่อยู่นี่ไง
อันนี้เอากินกินกินก็กินเลยเขามีไก่อยู่ โอ้โหมีอาหารกักตุนก็คือไก่
เดี๋ยวเร็ว มากินมากินข้าวด้วยกัน
ไก่เมื่อวานซืน
เนี่ยเอาวางกับผ้าเลย
ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือไก่เช้าเมื่อเช้าที่เขาพกมาด้วย แล้วเขาได้เผลอหยิบขึ้นมา เป็นความโชคดีของเขาที่เขาได้กินไก่ และไก่ตรงนี้จะประทังชีวิตเขาได้กี่วัน ตอนนี้เริ่มจะค่ำแล้ว อากาศเริ่มจะหนาว ต้องกินข้าวรีบเข้านอนได้แล้ว
เร็ว
เอ๊ะ
เร็วจะมืดแล้ว
พอแล้วพอแล้ว หนูกินอิ่มแล้วนะหนูจะเล่นทำไมไม่ต้องเล่นหรอกไปไปนอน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 ได้เวลานอนแล้วมันดึกแล้วนี่
แล้วเวลานอนแล้ว
หนาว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  เก็บข้าวเก็บข้าวเก็บข้าวไว้ดิ
เวลานอนแล้ว
เออเก็บไว้บนหัวนอน เดี๋ยวมันจะมีสัตว์ร้าย
สามทุ่มแล้ว หนูจะเกาะกับพี่บัว
โอ้ติดเกาะ
ติดตรงห้วยโอเคไหม
เกาะอะไรนี่ ติดเกาะอะไร
เกาะเรือ
เกาะล้าน
เกาะน้ำ
ก็ล้าง
โอ้เกาะล้าง
ใช่
โอ้ติดเกาะล้างครับตอนนี้
พวกเรานอนเถอะ
เขาไม่รู้ว่าเขามาทำไมที่เกาะล้าง
แล้ว
พบเธอนอนแล้วนะจ๊ะนอนแล้วนะจ๊ะนอนนอนนอนจ้านอนจ้า
ไอ้ค่ะ
เอ้ยตอนนี้เขาก็เป็นการแย่งผ้าห่มกันแล้ว
เฮ้ยโอเคโอเค
เขาไม่มีความ
อี
เขาไม่มีความสามัคคีกันเลย อืมตะกอกยังไงดอกภาษาลิง บอกภาษาลิงกันแล้วเอาละครับ ตอนนี้ เขา เขาติดเกาะจนเขาเป็นบ้าจนเขาคิดว่าตัวเองเป็นลิงแล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาได้เป็นลิงอย่างเต็มตัว เพราะว่าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องแล้ว
โอเคเอาเปล่าขอบคุณมาก
อืมภาษาคนรู้เรื่อง
ไอ้พ่อบอกไปเอาไปเอา
เอาผมด้วยกัน
เอาไป
ลิงสองตัวนี้
อะไรอ่ะ
ช่างน่าเศร้า ติดเกาะมาสามวันแล้ว
เอาไว้แล้ว
ตอนนี้ยังคงใส่เสื้อบัวไว้เสื้อนาโนที่ยังสวยเหมือนเดิม
เฮลิคอปเตอร์ยัง พวกเราต้องกลับ
ถึงแม้จะติดกี่วันก็สามารถใส่เสื้อได้สวยเหมือนเดิม
พวกเราต้องกลับบ้านให้ได้
เออเพราะเรากลับว่าให้ได้
ง่ายเลย
พวกเราต้องสร้างเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์
อืมสร้างเครื่องบินบริษัทไหนเครื่องบินเองอยู่ไหน
เฮลิคอปเตอร์
ตอนนี้เขากำลังปรึกษากัน ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนและเวลานอน ลมก็จะพัดมาสู้ๆซ่าซ่าปาตังก้าปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังก้า บุบานสู้ซ่าปอบอบสู้ซี่
เอ็
โอ้ยตื่นเช้าแล้วเช้าแล้วตอนนี้เขาก็ได้เวลา
กินข้าวก่อนเถอะ
กินข้าวก่อนใช่ไหมโอเคตื่นมากินข้าวเลย
ตอนนี้มันจะมืดแล้ว
จะมืดอะไรเพิ่งเช้าเมื่อกี้เอง
กินข้าวก่อนเถอะเอาวางไว้ตรงนี้กันเถอะ
กินเถอะ
อืม
กินกัน
ตอนนี้เขาก็ได้กินข้าว
พวกเรากินกันก่อน
เขามีไก่มา
มีไก่
เขาสามารถประทังชีวิตได้หลายวัน เพราะว่าไก่เขา ถูกแช่เย็น มาจากน้ำมันเดือด <laughs> โอ้เขาบอกไปเรื่อยนะ โอ้ตอนนี้เขากินอย่างอร่อย เพื่อประทังชีวิตของเขา ติดเกาะ
พวกเราต้องไปหาน้ำให้ได้
ใช่ กินข้าวกันเถอะ ต้องกินข้าว
ขอดูก่อนยืม
นี่เป็นการจำลองเหตุการณ์สองพี่น้องติดเกาะนะครับ
ต้องไปหาน้ำดื่มแล้ว
ถ้าเขาติด ถ้าเขาติดจริงๆ เขาก็นอนกอดกันอย่างนี้
อืมน้ำอยู่นี่ น้ำเหมือนกัน
อืม สองพี่น้องเขาก็กินน้ำ น้ำไม่จากจากไหนก็ไม่รู้ น้ำทะเลหรือเปล่า น้ำทะเลกินไม่ได้นะ เค็มมาก
ไม่ใช่มันคือน้ำเปล่า
มันคือน้ำเปล่าใช่ไหม ตอนนี้เขาได้
น้ำมาจากตรงน้ำจริง
เขาได้ไก่มากิน ไก่ทอด หน้าหมู่บ้านช้าง อร่อยมาก แล้วเขาชอบกินมากๆตอนนี้ อีกสักหน่อยกินมากินไปเป็นเกานะครับ ไม่ใช่เป็นสิบนะ เป็นเกา
มาคุณโลเวล
เอ้ ย เหรียญเอียง
พวกเราจะมืดแล้วอ่ะ
ยังไม่มืดหรอก
นี่ก็เขาแค่เจ็บแล้วก็อาบน้ำเลย
อาบน้ำ
โอ้ ตอนนี้เขากำลังพูดทั้งอยากพูดทั้งอยากกิน เอา สักหน่อยก็ติดคอนี่
พวกเราขอไปดูกี่โมงละ
กินก่อนกินก่อน กินก่อน
ยี่สิบสอง
ค่อยพูด
จะมืดแล้ว
จะมืดอะไรเพิ่งกินข้าวเช้าเมื่อกี้
มืดเหรอ
ข้าวเที่ยง ข้าวบ่าย ข้าวเย็นยังไม่กินเลย
ยังไม่ได้กิน
อุ้ย วันนี้มืดเร็วไปปกติ อีกสองนาทีมืด วัน ชื่อมืดแล้ว
เจ็บ
เก็บเร็วนอนได้แล้ว
เจ็บแล้วนอน
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน ต้องกินน้ำก่อน
แล้วมันเที่ยงแล้ว
กินเพื่อไม่ให้แค้น
สามโมงแล้ว
เอาเออสามโมงเอาเที่ยงเลยสามโมงเอา เขาต้องการกินน้ำเพื่อหลองคอ ในการนอน
ปิด
จะได้นอนสบาย
ปิดท้ายด้วย
มัดไว้ มัดไว้
เผื่อไม่ให้ของกินเน่า
เออ
พวกเราวางของไว้
โหอีก ตอนนี้เขาบอกว่าเพื่อไม่ให้ของกินเน่า
หอบผ้า
เขาก็จะได้ห่มผ้ากับไอ้ โฟมอันนี้ เขาเรียกว่าโฟมอะไรหรอ
ผมดำ
โอ้ยวันนี้เขาได้พกสีชมพูมาด้วย
โอเค ไปเลย
และผมสีชมพูของเขานั้น เปรียบเสมือนเสื้อ สวยมาก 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 ใช่ไหม
อันนี้กินนะอันนี้
วันนี้ก็เป็นวันที่
ไม่เอา
เป็นเดือนหนึ่งแล้วครับ แต่ว่าเสื้อยังสวยเหมือนเดิม เพียงเพราะว่าเขาเสื้อมันสวย เสื้อสวยไหม เออโอ้ว่าเสื้อสวยไหม
พวกเรา
สวยนะ
พวกเรานอนแล้ว
อ่า
กดค่าให้พวนนี้ก่อน
และเขาก็ได้แล้วแล้ว เขาก็จะติดเกาะไปอีกหลายปี คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายหน่อยเร็ว
บายบา
เฮ้ยน้ำหกน้ำหก
ย
อ้าว น้ำหก
น้ำหกอ่ะ
ทำไมทำน้ำหกล่ะฉันต้องไม่เช็ดอีก เอาไปบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้อง
บายบาย
บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูหนูหนูติดเกาะอีกสามปีค่ะ
อยู่ในเกาะอาสาวีได้
เออ
พวกเรา